สวัสดีครับ FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่มาให้กำลัง ใจมารับชมมากดไลค์กด Subscribe ให้กับช่างต้อมนะครับขอบคุณมากๆสำหรับ จะเข้า600 ซับแล้ว ก็ ขอกำลังใจจาก ท่านผู้ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ได้ทำความฝันให้เป็นจริง คือ ที่มาทำก็ คือ เอาตรงๆก็คืออยากเพิ่มรายได้แล้วก็อยากให้ผู้คนในโลกใบนี้ ได้รู้จัก คนที่ทำสุ่มไก่ คนที่ทำกรงนกมา20 กว่าปี แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า คนทำ หน้าตายังไงชื่อยังไง ทำแบบไหนขั้นตอนไหนมีแบบไหนบ้างเนาะ ก็อยากให้ คน แล้วก็ FC ท่านผู้ชมได้รับรู้ว่ายังมี คนคนหนึ่งที่นั่ง อยู่บ้านบ้านนอก ที่ไม่ฝักใฝ่เข้าไปในเมืองเพราะว่าผมไม่ชอบ เพราะว่า มันก็แค่เป็นแสงสว่างแป๊บหนึ่งพอมืดลงมันก็ไม่มีค่าอะไร ก็ อีกอย่างนึงก็ อยาก มีรายได้ เพื่อจะ ได้ส่งเสียลูกเนาะเพราะว่าเลี้ยงลูกคนเดียว แล้วก็เลี้ยงแม่ด้วยแล้วก็ภาระอีก เยอะแยะ ก็อาจจะได้ไม่เยอะหรอกก็แค่ อยาก ทำ คือให้มัน พังกำแพงของที่กฎที่เขาตั้งไว้เนาะอยากพังกำแพงตรงนั้นไป พอพังมาแล้ว เราก็ค่อยๆเดินค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆตามบันไดขึ้นไป ขึ้นจาก1ไปถึง100ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ เราทำ ก็ ขาย ก็มาหวังขาย ของหรือเปล่า ผมไม่ได้ขายอะไรนะ ก็ ทำกรงนกให้ดูเฉยๆว่าสวยไหมตัวนี้ออกแบบมาคนถูกใจเรานี่มีกำลังใจที่จะ ทำงานทำจุดนี้ต่อไป เพราะว่า ปีนี้ปี 2022 เราก็ต้อง ดัดแปลงหรือว่าออกแบบ ให้มันตามสมัย ไม่เปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตลอดจะไม่ เดิมๆซ้ำซาก จะทำให้รูปทรงมันแปลกแปลกไปเรื่อยๆเนาะ อาจจะเปลี่ยนจุดโน้นจุดนี้เล็กน้อยๆ เพื่อให้คนเขาให้ลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมได้ดูแล้วมันเพลินตา ดูแล้วแปลกตา แล้วก็ที่สำคัญอยากให้คนเขารู้ว่า นี่ไงช่างต้อมเจ้าของแบบนี้นี่แหละความภูมิใจของผม มันอาจจะเป็นกันทุกคนนั่นแหละ สิ่งที่เราทำแล้วคนอื่นเขาชื่นชอบ เขามารับชมแล้วก็เขาสนใจที่จะ อยากได้ ไปครอบครอง อันนี้คือความภูมิใจ มากๆตัวนี้คือ มัน อาจจะบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องแบบธรรมดาแต่สำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่แบบเราจะทำอะไรแล้วคนอื่นเขาจะชอบ ไอ้เรื่องไอ้พวกนี้ มันหาเงินซื้อไม่ได้ ความรู้สึกแบบนี้ เราต้องทำ เราต้อง ลงมือทำเอง แล้วก็ความดี มันก็ซื้อไม่ได้เราต้องลงมือทำเอง ยกเว้นความชั่วผมจะไม่ลงมือทำ เพราะผมไม่อยากเป็นคนชั่ว ที่สำคัญวันนี้ก็จะมา ประชาสัมพันธ์บอกว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมอาจจะไม่มีเวลาสอนมากสักเท่าไหร่ ถ้าใครสนใจหรือว่าสงสัย อยากดูว่าขั้นตอนไหน ตรงไหน มันทำยังไง พิมพ์คอมเมนต์ ใต้คลิป ของช่างต้อมมานะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปบอก ดีกว่าเพราะทำไปด้วยแล้วก็ลงคลิปไปด้วย มันจะได้ไม่เสียเวลา แล้ว ก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเนาะ เวลาผมลง คลิปแล้วก็มันจะเด้งเข้าไปเนี่ยก็ถ้าไม่มีเวลาเราก็ มากด หาแล้วก็ดูว่า ผมได้ทำไหมประมาณนั้นนะครับ คือฟักทองก็บอกไปแล้ว2ขั้นตอนนั้นน่าจะเข้าใจถ้าทำ2ขั้นตอนนั้นได้ ขั้นตอนอื่นไม่ยากครับง่ายๆ และขั้นตอนใส่ก้น เดี๋ยวจะลงให้ จะลงคลิปบอกอีกทีนึงนะครับ แต่ขั้นตอนขึ้นลายก็คงจะไม่ยากก็น่าจะทำเป็นกันทุกคน อันนี้ผมขึ้นเรียบร้อยแล้วฟักทองเนาะ ก็คือดึงซี่ ก็ผูกเงื่อนถัก ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ บนล่างข้างบนข้างล่างอันนี้ก็น่าจะเข้าใจ ถ้าสงสัยยังไงก็บอกผมจะลงคลิปบอกเนาะ ทีละขั้นตอนขั้นตอนดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่ามันจะได้เข้าใจกัน วันนี้ ก็ ลงสั้นๆแต่ เอาแบบสั้นๆแล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับ วันนี้ก็ ถึงเวลากินข้าวเย็น ก็ จะ ขออวยพรให้กับ FC แล้วก็ ท่านผู้ชมแล้วก็ลูกค้าทุกคน ที่ หวังดีกับช่างต้อมมาตลอด ประมาณที่เปิดมาก็ประมาณ2 เดือน ครบ2 เดือนแล้วจะครบ2 เดือนเข้า3 เดือน นะครับ ก็ มีคนดู หลักแสนแล้วก็คนติดตามก็ครึ่งพัน แค่นี้ก็ ผมก็ มีความสุข กับสิ่งที่ผมทำ ถ้าดีที่สุดก็คือถ้าผมได้พังกำแพงที่กฎ ของ YouTube ได้ตั้งไว้ นั่นแหละ มันจะได้เผื่อแผ่กลับไปถึงลูกผม เพื่อเป็นทุนการศึกษา อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆได้เพื่อให้ลูกได้ เรียนสูงไม่ต้องมาลำบากนั่งทำ แบบผม นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ ขอให้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็พระ ศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่างต้อมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คุ้มครอง FC แล้วก็ลูกค้าของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ